สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรวะ มาไอ้นี่นะฮะ มาสุ่มเขาเรียกว่าอะไรวะ เอิมเอิมไอเนี่ย ไอ้ golden box เนี่ยครับ ถ้าผมสุ่มได้นี่แบบ กูนี่แบบกระโดดโลดเต้นเลย อย่างแรกผมลองเปิดกล่องของขวัญดูก่อนนะครับ โอเคได้เพชรนะฮะ เออ อันนี้นะฮะ บัตรทองฮีโร่ นี่กูมีเป็นพันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ได้คิกซี่อีดอกน้อย
Where did you come from? I
ว้าว
know. The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but
เดี๋ยวกูไม่มีนานแล้วเลย เฮ้ย กูอยากขายอ่ะ
We just met, but I hope
นะฮะ มาใช้กันเถอะเปิดเพลงนี้แล้วมันต้องได้ มันต้องได้ โอ้โอ้มันโอ้เป็นไง โคตรโหด เต้นโชว์ นะฮะ อันต่อไปเลยครับ ได้ skin นาคอสเช่าครับ โอ้โห นะฮะ ก็ถือใช้ถือว่าใช้ได้นะ โอ้ นะฮะ ก็คือได้โอมาตัวเดียว โอ้ เสียดายว่ะอยากได้สลิมนะฮะ อดเลยก็ นะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ กูมาแค่นี้แหละ